ทุกคนพร้อมกันอีกแล้วนะคะช่องน้ำความกินพี่พุทธวันนี้เราจะมาแกะอันนี้กัน
ไม่ระดับ
มาแกะพัสดุค่ะว่าคืออะไร
เดี๋ยวเดี๋ยวมานะ
ใครแอบสั่งวะ
อ้าวก็เป็นปืนลูกอมหนูอ่ะหนูเห็นตั้งนานแล้วหนูเห็นใน TikTok ตั้งนาน
สองพันสาม
ไปหนึ่งนะคะ ยากมาก เดี๋ยวเฮ้ยอะไรอะไรอะ แมสหรือเปล่า แมสที่หนูเคยดูเมื่อกี้ เฮ้ย อึ๊บอึ๊บ ปื๊ดเฮ้ยเห็นเห็นเห็นมันคือของหนู ของ
ใช่หรือเปล่า
ใช่ช่วงเนี่ย นี่ อึ๊บไปหนึ่งนะ เดี๋ยว ให้เอาปากกามาวง ไม่เอา แกล้งเล่น เดี๋ยวได้อึ๊บอึ๊บ อึ๊บ เห็น
สายชาร์จ
ทุกคนเห็นอะไร
สายอย่างเดียวบ่จ้าหรือทั้ง
แบบแบบว่าอะไรอะไร อะไร
ร้อยห้าสิบเก้าบาทจ้ะ
ไม่
ใช่ไหม
ใช่ ออกแกะออกมาดูกันเลยค่ะว่า คืออะไร ว่ามันเป็นยังไงกัน ว้าวเฮ้ยออกมาสวยออกมาสวย
มีลูกอมให้ด้วยเหรอ
ใช่ อุ้ยอุ้ย เฮ้ย
เฮ้ย มีลูกอมข้างในแถมด้วย
เอ้ยน่ารักอ่ะ
ปืนเก็บลูกอมมดขึ้น
สามร้อยบาท
เอาแกะลูกอมซิแล้วลองทำให้เพื่อนดู
อือฮึ ไม่ ไปหนึ่ง แกะรูปอมยังไงอะแม่มันเกะอะ เดี๋ยวผมก็
ปลาทูไม่ทอดให้มัน
อ่ะแกะลูกอมแล้วไหนลองเสียบใส่ให้เพื่อนให้ลูก
กินยัง
มันทำแบบไหนนะเสียบลูกเออ
เอาทำไมมันยังไม่กินข้าวอีกแล้ว
จับเข้าไปอีกใช่ไหม
เสียบไปลึกๆ เสียบให้มันแน่นน่ะลูก
ไปหนึ่งนะ
เอาตรงๆทำตรงๆ เดี๋ยวหัก
มาแล้ว
อ่า ลองปิดลงเออ
ว่ามันชาร์จให้มันเต็มก่อนเถอะอาร์มโทรศัพท์มึงชาร์จแล้วมันก็ยุ่งยาก
ไม่ไม่เข้าอ่ะ
กูบอกเลยนะว่ากูไม่ช่วยพวกมึงแล้วทีหลังกูช่วย
เฮ้ยไม่
อ่า นี่ใส่ลูกอมได้แล้ว อ่ะลองยิง ปึ๊บ อ่า กินให้เพื่อนดู อืม
เลย
แล้วก็เก็บคืนได้ เฮ้ย หลุดเลย
เหรอ
เป็นปืนลูกอม ให้เพื่อนดูใกล้ๆสิ โอ้โห มันจะยิงอย่างนี้นะคะ ดูข้างๆหน่อย สวย เราซื้อลูกอมอื่นมาใส่ได้นะ แต่เรา ต้องเอาไม้ ไม้สั้นกว่านี้ ต้องเอาไม้ขนาดเท่าเขา ถ้าเป็นลูกอมจุ๊บจุ๊บของเรามันจะยาวไป
อืม
อืม
อร่อยมากเลย
นะ ชอบไหมลูก
ชอบ
อ่ะบอกเพื่อนๆก่อน
ดูนี่ดูกล่อง
อืม
อันนี้หนูเห็นใน TikTok นานไม่ไม่ได้เจอ
นะเอาบอกเพื่อนๆกันลูก
กดติดตามกดกระดิ่งด้วยค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบายค่ะเอาปืนให้ดูหน่อยเฮ้ย
อันนี้ก็กล่องปืน
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย
ยังด้วยเหรอลูก
ใช่เปิดแบบนี้แล้วเราก็ยิง
ไหน ปึ๊บ
I love you
เฮ้ยมีแสงไฟด้วย
ใช่ I love you
สุดยอด
ใช่ แล้วมันก็มีอันนี้ใส่กลับคืน สั่งได้นะคะต้อง